สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ CardPlaza Channel นะครับผมนะก็จะมารีวิวกันพลาอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ MG นะครับ Master Grade 1:100 นะครับผม Wing Gundam Proto Zero นะครับผม นะครับผมเนี่ยโคตรเท่เลยฮะ นี่โอ้กล่องยังใหญ่นะครับผมนี่ นะครับก็รายละเอียดนะครับผมก็นะครับข้างกล่องนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว ให้ดูนะครับผมนี่นะครับรายละเอียดนะครับผม โอเคเดี๋ยวมา unbox กันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับว่าแผงข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูแผงข้างในคร่าวๆกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ Wing Gundam Proto Zero MG ตัวนี้นะครับผมนะมาถึงถุงแรกเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็เหมือนจะเป็น ฐานมาด้วยนะครับผมมีฐานมาให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวของสติกเกอร์นะครับผมนะสติกเกอร์ต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับผมตัวของ beam saber นะครับผมสีเขียวนะครับ โอเคนี่ก็เป็นแผง สีแดงนะครับผมแล้วก็แผงสีน้ำเงินนะครับ นะครับผมก็นี่ครับก็แผงอื่นๆนะครับผมสีขาวสีเหลืองสีเทาดำนะครับผม อันนี้ก็ถุงสุดท้ายนะครับผมแผงสีขาวนะครับผมแล้วก็แผงสีเทาดำนะครับผมแล้วก็ คู่มือนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผมว่าต่อมาแน่ๆจะเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม เอาละครับก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับตัวของ MG 1/100 นะครับ Wing Gundam Proto Zero นะครับผม นะครับผมก็ต่อมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเล่าข้อมูลคร่าวๆนะครับของตัว Wing Gundam Proto Zero ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอเรียกสั้นๆเป็น Wing Zero ไปเลยแล้วกันเนาะนะครับตัวนี้ก็เป็น กันดั้มนะครับผมเป็นต้นแบบของกันดั้มตั้ง 5 เครื่องนะของพวกกับ Wing Gundam นะครับผมเชนลองนะครับแล้วก็เดซไซอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบโหดมากๆนะครับมันจะติดตั้ง ระบบนะครับผม Zero System เอาไว้นะครับเป็นระบบที่แบบว่าออกแบบมาเพื่อให้ได้ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบนะครับผมเป็นระบบที่อันตรายมากๆเลยนะครับผมก็คือมันจะแบบ เขาเรียกอะไรมันจะวิเคราะห์นะครับข้อมูลในสนามรบนะครับ หาหนทางการชนะนะครับทุกรูปแบบเลยนะครับแล้วก็นักบินเนี่ยก็จะได้รับแบบ ผลกระทบทางสมองนะการรับข้อมูลที่มากเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้แบบเกิดความคลั่งนะเกิดจิตหลอนทำร้ายทั้งมิตรศัตรูทำร้ายทุกคนที่อยู่ในสนามรบจนหมดนะครับก็เป็นระบบที่ค่อนข้างที่อันตรายมากๆนะครับเป็น อาจจะทำให้นักบินเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะครับผมสำหรับระบบ Zero System นะ ประมาณนี้นะครับผม นะแล้วก็ นักบินเนี่ยนะครับผมนักบิน หลักๆเลยก็คือฮีโร่ยุยนะครับหรือพี่เสื้อกล้ามเขียวสุดเท่ของเรานั่นเองนะครับผมนะนะครับแล้วก็อาวุธนะครับผมก็จะมีตัวของ Beam Saber นะครับผม2อันนะครับผมซึ่งจะติดตั้งอยู่ตรงบริเวณเกาะไหล่ทั้งสองข้างเลยซ้ายขวานะครับผม แล้วก็จะมีตัวของ เป็นปืน blaster นะครับ2กระบอกที่สามารถเอามาประกบกันได้หรือยิงแยกกันซ้ายขวาได้นะครับผม นะครับแล้วก็จะมีตัวของโล่นะครับผมหรือว่า shield นะครับโล่ก็จะสามารถใช้ป้องกันได้นะครับแล้วก็สามารถใช้แบบ โจมตีศัตรูได้กระแทกใส่ศัตรูอะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวของโล่เนี่ยยังติดตั้งปืนกลวอลแคนด้วยนะครับผม แล้วก็ในตัวของ Wing Zero นะครับผมก็ยังติดตั้งปืนกล Machine Cannon นะครับอยู่บริเวณคอนะครับผมซ้ายขวานะมันจะเป็นปืนกลนะครับผม นะครับแล้ว Mobile Suit ตัวนี้นะครับ Wing Zero เนี่ยก็สามารถนะครับเปลี่ยนร่างเป็นยานได้ก็เรียกว่า Neo Bird Mode นั่นเองนะครับผม นะครับผมข้อมูลคร่าวๆของเจ้าตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ก็ราคาตัวนี้นะก็จะอยู่ที่ประมาณ1,600 กว่าบาทนะครับผมนะราคาปกตินะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการขยับราคาเพิ่มขึ้นไหมนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคาประมาณ 1,500 นะครับผมนะ นะครับผมแต่ผมคิดว่าถ้าไปซื้อในแอปออนไลน์อะไรพวกนี้แล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดวันเลขเบิ้ลอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามีโอกาสได้ประมาณ 1,500 หรือถูกสุดๆเลยก็น่าจะ 1,400 บาทนะครับประมาณนั้นนะครับผมนะครับก็ ข้อมูลคร่าวๆของ Gunpla ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่ให้มานะครับผมก็จะมีอย่างที่เห็นเลยนะครับผมก็มีเอฟเฟกต์ Beam Saber นะครับ2อันนะครับสีเขียวแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ของ Beam Saber เนี่ยมันจะไม่ได้เป็น ตรงซะทีเดียวจะมีความโค้งงอเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ ด้ามจับของตัวของ Beam Saber นะครับผมก็ถ้า ไม่เอามาถือเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ตรงบริเวณเกาะไหล่นะครับทั้งสองข้างซ้ายขวาได้นะครับผมแต่พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็เวลาจะถอดออกเนี่ยค่อนข้างที่จะถอดยาก นิดนึงนะครับผม นะครับแล้วก็ จะมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งก็คืออาวุธหลักนะครับก็คือปืนนะครับ Twin Buster Rifle นะครับผมมันก็สามารถ แยกออกมาได้นะครับผมเหมือนในการ์ตูนในอนิเมะเลยนะครับผม และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวของโล่นะครับผมโล่ก็ ค่อนข้างเท่เลยนะครับดีไซน์การแยกสีก็สวยดีนะครับผมแต่เสียดายนะครับตรงเขียวๆนี่เป็นสติกเกอร์นะครับผมถ้าเป็นชิ้นใสพลาสติกใสจะสวยกว่านี้นะครับผม นะครับประมาณนี้นะโล่ก็สามารถเนี่ยนะครับ ยืดออกมาได้เล็กน้อยนะครับผม นะก็ แล้วก็ จะให้ตัวของอันนี้มาด้วยนะครับผม figure ขนาด1/100นะครับผมฮีโร่ยุยนะครับพี่กล้ามเขียวเสื้อกล้ามเขียวของเรานะครับผม แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับผมอย่างเช่นอันนี้นะครับผมก็ตัวนี้ก็จะให้ฐานนะครับผมเป็นฐานมาให้ด้วยนะครับผมฐานก็จะมีตัวข้อต่อนะครับอันนี้ไว้ใส่ในร่างของ Neo Burst Mode หรือร่างยานนะครับผมก็จะมีข้อต่อที่เอาไว้ใส่ตัวของในร่างของ Mobile Suit ด้วยนะครับผมนะก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนที่ผม แยกออกมานะครับผมนะ นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นมีสติกเกอร์นะครับผมมี ชิ้นส่วน part มือต่างๆนะครับผม part มือก็จะมี part มือกำสนิทนะครับ part มือที่เอาไว้จับ beam saber ที่กำลังใส่อยู่นะครับผมหรือจะเป็น part มือนะครับผมที่เหนี่ยวไกปืนของ Twin Buster Rifle นะครับผมแล้วก็มี part มือแบให้มาด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างครบนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ลูกเล่นนะครับผม นะก็ สำหรับลูกเล่นนะครับผมสำหรับ MG ก็จะสามารถ เปิด cockpit ได้นะครับผมก็ตัวนี้ก็เปิด cockpit ได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็ สามารถแปลงร่างเป็น Neo Burst Mode ได้นะครับแปลงร่างเป็นยานได้นะครับผม นะครับลูกเล่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็การแยกสีเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับผม นะ แล้วก็ตัว ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับก็มี ตัวของ Machine Cannon ก็สามารถแกะเปิดได้นะครับผมตรงนี้นะ นะครับผมตรง Backpack ก็สามารถกางออกได้นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับ นะครับตรงปีกอะไรพวกนี้ก็โชว์ booster โชว์ detail ได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องจุดขยับเนี่ยผมก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับผมนะครับก็สามารถขยับ แขนซ้ายแขนขวาอะไรก็ ยกข้อศอกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ก็ถ้าบางท่าเนี่ยมันอาจจะแบบติดตัวของปีกสักเล็กน้อยนะครับผมนะเพราะปีกมันก็ค่อนข้างใหญ่นะปีกทั้งสองข้างนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็จากที่ผมได้ลอง เล่นลองขยับมาเนี่ยก็รู้สึกว่า ผมเสียดายอย่างเดียวก็คือตรงโล่นะครับผมตรงโล่เนี่ยมันเวลามาติดเข้าไปที่แขนเนี่ยมันจะมีเดือยตรงนี้ติดเข้าไปเลยนะครับมันก็เลยเป็นแบบเรียกว่า fix ตัวโล่มันค่อนข้างจะ fix ไปหน่อยนะครับมันไม่สามารถแบบหมุน rotate อะไรแบบนี้ได้นะหมุน rotate แบบว่า อย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้แบบเรียกว่าอะไรอะจัดท่าทางอะไรเงี้ยให้มันแบบมีความยืดหยุ่นมากกว่านี้นะครับผมก็เสียดายนิดนึงนะครับตรงโล่นะครับผม นะครับแล้วก็ที่เล่นมาเนี่ยนะครับก็มีบางครั้งที่ขยับแล้วก็ชิ้นส่วน <laughs> ไม่ชิ้นส่วนขาทั้งข้างเนี่ยมันหลุดออกจากเบ้าตรงที่ติดกับเอวนะก็แต่ว่าก็ใส่เข้าไปได้ปกติไม่มีอะไรนะครับบางทีผมอาจจะขยับเยอะไปหน่อยนะครับจนแบบข้อต่อมันหลุดออกนะครับผม นะก็แต่ที่ผมเจอนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเจอไหมก็ เกราะ shoulder เนี่ยไหล่ข้างนี้ค่อนข้างที่จะปกตินะครับแน่นปกติแต่ข้างนี้ค่อนข้างงแงงหน่อยนะครับผมนะ ไม่รู้ทำไมนะครับข้างนี้แบบผมก็ต่อตามคู่มือนะแต่ว่าข้างนี้ก็รู้สึกแบบเขาเรียกว่า มันไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่ข้างนี้ก็ใส่แล้วมันก็แน่นปกตินะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่า สวยต่อมาแล้วผมเนี่ยค่อนข้างชอบเลยนะครับผมนะเป็นแบบ กันดั้มที่ผมชอบมากเลยนะครับ Wing Zero เนี่ยนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมตรงสติกเกอร์ผมก็ไม่ได้ติดทั้งหมดนะก็ติดเล็กๆน้อยๆนะครับตามตัวนะครับผมแค่นี้นะครับมีสติกเกอร์ก็ยังเหลืออีกเยอะเลย นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัว base ที่ให้มานะครับผม ผมคิดว่าถ้า มี base อื่นที่เราซื้อแยกอย่างเช่น base อันเนี้ย Action Base 1เนี่ยนะครับผมว่าใช้อันนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยก็ถือว่าพอใช้ได้ นะครับผมนะแต่ว่าพอไปเล่นเอาไปใช้กับโหมด Neo Burst Mode เนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเดือยล็อกมันมีแค่นี้รู้สึกแบบ มันไม่ค่อยน่าไว้ใจที่แบบจะตั้งโชว์นานๆสักเท่าไหร่นะครับสำหรับร่าง Neo Burst Mode ที่ใช้กับอันนี้นะ ฐานอันนี้นะ ผมสำหรับผมคิดว่างั้นนะก็เลยแบบรู้สึกว่าใช้ฐานนี้ค่อนข้างปลอดภัยกว่านะครับในร่างของตัว Mobile Suit ด้วยนะครับแต่ว่าในร่าง Neo Burst Mode เนี่ยยังไม่ได้ลองสำหรับฐานตัวนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ MG นะครับ Wing Gundam Proto Zero นะครับผม เอาละครับก็มาถึงช่วงสรุปการรีวิวกันพลาของเจ้า MG 1/100 นะครับ Wing Gundam Proto Zero ตัวนี้กันนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพนะครับเกณฑ์ให้คะแนนของผมก่อนนะครับก็จะแบ่งเป็น A B C เลยนะครับผมนะสำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมขอให้เป็น A นะครับผมนะดีมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยอดเยี่ยมนะครับผมชอบมากเลยนะครับด้วยความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมชอบตัวนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พอได้ต่อตัวของ MG เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหสวยนะครับรายละเอียดต่างๆโอ้โห ชอบมากๆเลยนะครับผมนะเหมือนสานฝันนะครับวัยเด็กนะครับที่ได้ดู อะไรดูการ์ตูนช่อง 9 อะไรแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนะก็ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าใครอยากได้ เขาเรียกอะไรกันพาหรือกันดั้มตัวเอกสักตัวเนี่ยนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัวของ Wing นะครับ Wing Gundam Proto Zero นะครับผมนะก็จุดเด่นเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับก็สามารถแปลงร่างเป็นยานได้ด้วยแล้วก็ตัวของยาน Neo Burst Mode เนี่ยก็การ เขาเรียกอะไรการแปลงร่าง mechanic ของมันอ่ะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับผมบางคนอาจจะไม่ชอบนะเพราะมันดูแบบง่ายไปหน่อยแต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบนะครับผมเพราะว่ามันแบบไม่ได้ซับซ้อนมันง่ายๆ basic นะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็การประกอบเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่แบบซับซ้อนจนแบบยากอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม นะครับก็ จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ MG นะครับ Wing Zero นะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่รู้ว่าจะปล่อยคลิปตอนไหนนะแต่ว่า มันก็จะมีตัวของ RG นะครับ1/144 ตัวของ Wing Zero ออกมาเหมือนกันนะครับก็ ไปดูแล้วแหละว่า detail นะมันก็จัดเต็มจัดหนักยิ่งกว่าตัว MG ตัวนี้อีกแต่ว่า สำหรับใครที่แบบชอบขนาด1/100อ่ะตัวนี้ก็ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะมันก็ดูดีอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะออกมานานแล้วสำหรับตัวของสินค้าตัวนี้นะสำหรับ MG นะครับ ก็ถือว่าต่อมาตั้งโชว์ในตู้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครจะไป RG เนี่ยก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าใครชอบ Wing เนี่ยจัดได้ทั้ง2ไซส์เลยนะครับทั้ง1/100 หรือ RG 1/144 ที่กำลังจะมาหรือมาแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวของ กันพานะครับผม Wing Gundam Proto Zero MG นะครับผม แล้วก็อะไรที่ผมพูดผิดนะครับหรือให้ข้อมูลผิดนะครับหรือทำให้เข้าใจผิดเนี่ยก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ใครที่เข้ามารับชมนะครับผมกดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับหรือกดแชร์แสดงความคิดเห็นเนี่ยก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ